สียชีวิตได้ไปพร้อมๆกัน จะให้ผมอยู่นิ่งเงียบเรื่องนี้ฮะไม่มีวันฮะชาติหน้า นี่เป็นความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งมา เพราะคุณทำลายเศรษฐกิจด้วยนโยบายของคุณเอง วันนี้ผมเห็นภาพคนไปเป็นแทบจะต้องเป็นขอทาน เข้าคิวรับของรับอาหาร ทั้งๆที่เขาเป็นผู้มีรายได้น้อยเขาหากินได้ คุณทำให้เขาทำมาหากินไม่ได้ คุณทำให้เขาทำมาหากินไม่ได้จนเขาต้องกลายเป็นคนที่ขอทานจากรัฐ มันมีอะไรที่แย่ไปกว่านั้น เสร็จแล้วไม่ได้พูดถึงคนยากคนจนนะซึ่งหมดรายได้ไปเลยเนี่ย คนที่มีฐานะร่ำรวยรอบนี้ที่คิดว่าตนเองรอดนะคุณไม่รอดแล้วฮะ คนที่ยังไม่ตกงานคุณก็อาจจะตกถ้ารัฐบาลไม่ถอยและเปิดเศรษฐกิจ มนุษย์เงินเดือนก็จะถูกหั่นเงินเดือนผู้ประกอบการซึ่งเขามีร้านอาหารเขามีโรงแรม เขามีผับบาร์เนี่ยที่โดนปิดเพราะเคอร์ฟิวเนี่ยเขาไม่มีรายได้เหลือคนขับแท็กซี่คนขับตุ๊กๆคุณคิดว่าเขาเหลือวันละกี่บาท แล้วก็มีคนประเภทที่ชอบถามว่าปลื้มคุณจะโวยอะไร เฮ้ยผมต้องโวยเพราะว่านี่มันคนทั้งประเทศ ผมไม่เป็นห่วงตัวเองนะฮะตัวเองผมไม่เป็นอะไรนะฮะ มันไม่ใช่ประเด็น คนที่ถามอย่างนั้นได้แสดงว่าคิดถึงแค่ตัวเองไงขออภัย ลูกหลานทั้งประเทศจะไม่ได้เรียนหนังสือเพราะว่าที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ที่มันนั่งชงกันก็คือให้ศึกษาแนวทางในการเรียนออนไลน์คุณจะบ้าเหรอฮะ คุณจะเรียนออนไลน์เด็กไทยทั้งประเทศเนี่ยทั้งที่ปกติเวลาไปโรงเรียนเนี่ยครู1คนสอน40คนเนี่ยจะให้อยู่ที่บ้านและใครนั่งประกบใครจะนั่งประกบ เน็ตเร็วพอไหม คอมพิวเตอร์ดีพอไหมที่จะเรียนออนไลน์ฮะ มีเด็กกี่เปอร์เซ็นต์ในประเทศไทยที่นั่งที่บ้านมีผู้ปกครองนั่งข้างๆเป็นครูได้ แล้วเรียนออนไลน์ได้ เน็ตเร็วพอคอมดีพอเสถียรพอและทั้งเด็ก และผู้ใหญ่รู้เทคโนโลยีมากพอที่จะสื่อสารผ่านคอมพิวเตอร์และโทษทีฮะ ใครไปคิดไอเดียวิลิศมาหราที่บอกว่าให้เรียนผ่านช่องทีวีฮะ ใครไปคิดมาฮะเรียนผ่านทีวีเนี่ย หรือเรียนผ่านโทรศัพท์ผมได้ยินมีที่ปรึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการคนหนึ่งบอกว่าเรียนผ่านโทรศัพท์เฮ้ยคุณอย่าบ้าฮะอย่าประสาท มันเกินไปรอบนี้ ตัวเลขติดเชื้อ แต่ละวันเนี่ยนะฮะถ้าเป็นประเทศอื่นนะ เป็นประเทศอื่นเนี่ยตัวเลขผู้เสียชีวิตเท่าตัวเลขผู้ติดเชื้อของเราเนี่ยนะฮะ เขายังเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจหมดเลยสบคอยู่ในโลกแห่งความจินตนาการว่านี่คือนิวยอร์กนี่คืออิตาลี นี่คือฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเนี่ยพฤษภาคมยังเปิดเรียนเลยอเมริกาหลายมลรัฐเขาก็เรียนหนังสือกัน แล้วโทษทีคนที่นั่งเถียงกับผมเรื่องนี้นะฮะคุณไปศึกษาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ฮะ โรคนี้ไม่เคยระบาดในสถานศึกษาในโรงเรียน และต่อให้มีผู้ซึ่งมีอายุน้อยและร่างกายแข็งแรงติดเชื้อ ก็รักษาได้โรคนี้ไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อเด็ก คุณจะไปควานหา headline ของ Daily Mail ของอะไรมาก็ได้แต่ว่าที่นู่นเขาพยายามสร้างความตื่นตระหนกแต่ว่าโรคนี้หลักๆโจมตีผู้ซึ่งอยู่ในวัยชราร่างกายอ่อนแอ มี pre-existing condition มีอาการแทรกซ้อน ผมไม่อยากที่จะมานั่งใส่อารมณ์พูดกับเรื่องนี้นะแต่ว่าในวันนี้มันทุเรศฮะ แล้วไม่ต้องมานั่ง ไม่ต้องบอกให้ผมไม่ต้องวิจารณ์ ผมจะรณรงค์ให้คุณต้องเปิดโรงเรียนให้เด็กไทยได้เรียนหนังสือและ เปิดเศรษฐกิจให้คนที่เขาทำมาหากินกลางค่ำกลางคืนเนี่ยทำมาหากินได้เพราะโรคนี้มันไม่ได้ระบาดแล้ว และต่อให้มันระบาดฟังชัดๆนะฮะคนที่กลัวต่อให้มันระบาดถ้าระบาดแค่นี้นะฮะ ก็คุมอยู่ ตื่นได้แล้ว มันเกินไป